สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าว 11 นาฬิกากันสักครู่ค่ะ ฝ่ายปกครองบางละมุงสนธิกำลังตำรวจ บุกจับห้องพักรายวันเมืองพัทยา รวบผู้เสพผู้ค้ากว่า 30 ราย ยึดยาเสพติดได้จำนวนมาก นายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงเปิดเผยว่าได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนผ่านแอปพลิเคชันไลน์หักดิบบางละมุงบล็อกเคนดาวบางละมุงว่ามีการมั่วสุมเสพยาเสพติดและจำหน่ายยาเสพติดภายในห้องพักรายวันแห่งหนึ่งย่านพัทยาใต้จังหวัดชลบุรีจึงได้สั่งการให้นำกำลังฝ่ายปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาเข้าทำการตรวจสอบพบเป็นตึกสูง 5 ชั้นเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังตรวจสอบทุกห้องพักตรวจค้นภายในห้องอย่างละเอียดพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดหลายรายการรวมถึงยาบ้าและไอซ์จากการตรวจสอบพบผู้พักอาศัยทั้งชายและหญิงจำนวนมากมีสารเสพติดในร่างกายกว่า 30 คนนอกจากนี้ยังพบผู้ต้องหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้งหมดส่งเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูบำบัดตามขั้นตอนส่วนผู้ที่ครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายได้ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กองกำลังบูรพาโดยชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 ได้จับกุมแรงงานชาวกัมพูชา 13 คนขณะซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจากการสอบสวนแรงงานทั้งหมดให้การว่าสาเหตุที่ตัดสินใจลักลอบเข้าไทยเป็นเพราะปัญหาการหางานทำในกัมพูชาโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ไม่มีวุฒิการศึกษาและไม่มีเส้นสายทำให้พวกเขาต้องยอมจ่ายเงินค่าในหน้าเพื่อมาทำงานก่อสร้างในจังหวัดชลบุรีนอกจากนี้บางส่วนยังถูกแรงกดดันจากครอบครัวให้กลับประเทศเพราะเกรงว่าที่ดินทำกินจะถูกยึดเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวแรงงานทั้งหมดให้กับพนักงานสอบสวนสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปซึ่งเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันทางเศรษฐกิจและสังคมที่ผลักดันให้คนเหล่านี้ต้องเลือกเส้นทางที่อันตรายเพื่อความอยู่รอด
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
แล้วพบกันอีกครั้งเวลา 12 นาฬิกาสวัสดีค่ะ